กราบสบายดีปะลุง มือปูทุกคน อยู่กับช่องดรีม
ดน
คนบ้านนา นี่กะสิมาเฮ็ดเมนูป่นปลาพี่น้อง
ป่นปลาตัว
ไปหามา
ไปใส่มื้อนะเนาะ
แกงยามแลงพี่น้อง แล้วกะไปเบิ่งกันเลย
ตอนนี้กะกำลังเฮ็ดหยังเกาะ
สิป่นปลา ปลาโตอันไปใส่เบ็ดบ้าน
ปลาโตไปใส่เบ็ดวานนี่เนาะ
เฮ็ดเมนูป่นปลาเนาะ ปลาเข็งก็ปิ้ง บ่ได้ต้มป่นใส่
ปลามันน้อย เฮ็ดหยังนะ
เห็ดกอเนาะ
กอ
นี่สิตำบักพริก
ไปใส่เบ็ดวานนี่ได้จักโตด้วยกัน
ได้ห้าโต
ได้ห้า
ปลาเข็งสอง
ออกว่าแม่เก็ตว่าแม่
ปลาสอง
ออกบ่
ตอนนี้กำลังตำบักพริกเนาะ เฮ็ดแจ่ว ใส่บักพริกสิหลายๆ กินแกง
เผ็ดโลด
เอาบวงมาเด้อ เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นให้กับปลาหอม
เขาใส่ไปแล้วเนาะ เขาใส่ปลาดุกมาได้ เฮ็ดปลาดุก ใส่ปลาคอนี่ฮะ
เก็บๆ ห่อนมือ
ใส่มือเลย
กินกับบักดอกลิ้นใหม่เนาะนี่
กับดอกลิ้นใหม่
ได้ดอกลิ้นใหม่
ถ้าอยากเห็นอันเก็บดอกลิ้นใหม่ก็เข้าไปเบิ่งคลิปแดนสาวเมืองชลเนาะพี่น้อง
ไปเก็บบ่
ไปเก็บ
ไปเก็บบางเสาร์ ไปขุดกินหลอนะแม่ ไปเก็บดอก เก็บแล้ว
อุ้ย ก็เลยเอาเลย ฮ้อน
บ่ฮ้อนมันก็บาดเนาะ
โอ้ย อยากมีกะมาฝาก
คนหล่อมากเนาะ
ปลาคอเนาะ มีได้โลหนึ่งได้ไหม
ครึ่งโล
ครึ่งโลบ่ มัวครึ่งโล
โอ้ย ยังฮ้อน ฮ้อน
ตายด้วยจ้ะ
ใส่น้ำไปแก้ว
อุ้ย ฮ้อน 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 ฮ้อน
เอ้า
ฮะ เราไปคือตัวบ่ ไม่ใช่นะ ส่วน
บ่ขอเต็มกาบ่เด้อ ซื่อๆ อยู่บ่กิน
ไปหาครับ ไปบ่ ไปบ่ไปไหน
ก็มีผักบงหลวงเนาะ แล้วข้าวโบ ไปเก็บในสวน
เรื่องเขาไปเก็บเพื่อนมันฝนตกก่อน
เอามา อ่ะตำตำ เออ
ได้ผัก หมากแม่ ยั่วอยู่ ตำเนาะพี่น้อง ตำมันหมุน มันจังคือป่น
แต่ปนเป็นโต
ถ้าป่นเป็นโตมันสิบ่แซ่บ
เออผู้ละคนก็มักได้ปนเป็นโตนี่
เฮ็ดข้าวปุ้นเด้เนาะน้ำข้าวปุ้นเด้เนาะ
ให้ก็แดนปนเป็นโตนะเขาเห็นใส่ก่อน
บ่ มันจะคือมันคือ ฮะ อย่างนี้
ตำให้มันหมุน
พอแล้ว
ไปนางค้ามันทำเลยนางตั้ม ไว้
ใส่น้ำต้มปลานะพี่น้องมีน้ำต้มปลานี่ก็ปรุงเลยนะพี่น้องใส่ปลาแดกลงไปแล้วไหม
ใส่มะขามบ่พอแล้ว พอบ่ซ้ำนี่
พอบ่
เด้อไปลงกินข้าวนำกัน
กินข้าวเด้อ้
เด อพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันกินข้าวกับป่นปลาข่อนะพี่น้องแล้วก็มีดอกหมากลิ้นไหม้แล้วก็
ป้า
เอา
ชะอมผักกาดขาว
ค่ะ
อย่างใหม่ได้เรียนผ้า
ดอกดิน ฟ้า
อ่ะน้องดีนปลาเค็งเจ้า
ปลาเค็ง
ปลาเค็งหน่อย
ปลาตัวปนนี่ก็ ปลาใส่เบ็ดว่านนี่
โต
เดี๋ยวจักโต
ตามยาตัว
สามโต ปลาขอสามโต
คมคมสำหมากเนาะดอกเนาะ
เผ็ดจ้ะ
มันขึ้นมั้ย
มันคม
มันขึ้น
แซ่บแซ่บ เราดินไหม ซุปก็แซ่บนะ
มันฝนตกนี่ ว่า พักมันหน่อย พักมันหน่อย
มีคนตกลิ้นเนาะพี่น้อง
ตกวัง
รสชาติมินิมอลนะ
3 ชั่วโมง
เก็บตรงป้าแล้วบ่า
อื่นนี่ก็แก้มตรงป้าแล้วพี่น้องเอ้ยถ้าฝนตกลิ้นเมื่อคืน เอ้า
ไปเก็บ
ฝนมาตกลิ้นแล้วก็น้ำลิ้นมันอิ่มเนาะน้ำเนาะ
เยี่ยมละ
ก็เขาเนี่ยเรื่องของเรื่อง
พอวันที่10ผมว่าที่10ปลาย
เอาไปที่16ส่วนนะ
เขามาเรียนน้ำมาเล่ามันมาหอ
ตัวนี้เนี่ย
แเขาก็ปนปลาขอแล้วพี่น้อง
ไอเอิญปลาช่อนเหรอ
อืม
ปลาช่อน
ปลาช่อน
ปลาขอ
ไทยก็เป็น
ดีแสบมันฝนป่า
อืม
เริ่มหัว
ทำไมไปใส่
มีน้ำไปใส่แล้วพี่น้อง
ว่านไปใส่ร่องมือวะ
ต้องเถอะเอาบ่
อืม ใส่มือก็
ได้กันแล้วเพิ่มอีก
เมื่อหัวพอบัว ครับ
แต่กี่มากินได้แบบคนแล้วก็ว่าผักบัว
อืมครับ
มันเทียม
ซุปหน่อไม้แล้วก็พวกกระเทียมหมักพริกแล้วก็พวกผักบัวแสบแล้วตะกี้ตอนยังหน่อยค่ะ
ครับ
คนเผาแล้ว
ตอนนี้เฮาเลย
เผาติดมือมันยังสิใหญ่เลยนะ
อืมตอนนี้ยังหน่อยเลย
เอาว่าเขาเต็มมือนี่อายุยังสิเงินเดี๋ยวนี้พ่อว่ายังสิใหญ่อยู่ได้ปะแต่เจ้าเฒ่ายังสิใหญ่อยู่
อืม
นี่เข้าสิหาเขาเต็มมือยังสิใหญ่นี่
เห็นไหมเป็นปุ่มใหญ่ยาวไม่ปุ่มเลย
แค่ มันจะกอดข้าว
น้ำได้ คือพวกใหม่อะคือไม่ได้กินค่ะ เนี่ยสูบลำถ้วย สูบไล่กับเสียแล้ว
อืม
แต่ตู้เย็นกับข้างใกล้มือหนึ่งก็ไม่ไปกินเลย
ครั้งแรก
คือแบบใหม่
เสียบ่ลืม
เหลือคม
ยังไงไปใส่ต้นมันเลย ซึ่งพอกินดีก็มารับมาเกิดขึ้น
อันนี้พวกมันใหม่มันเกิดจากธรรมชาตินะแม่น้องบ่ถึงปลูกเนาะ มันเกิดเอง
โอ้ไม่มา
อะไรหมอดูห้าง มันมีเมื่อพัน
มาลิน ดอกดินใหม่นะพี่น้องดอกดินใหม่โบราณเนาะ คือแบบเขาขายในตลาดค่ะ เขาต่อกิ่งมันเนาะมันก็เลยมา
พัน มันจะคมไปได้
คือบอกหมอนนั้นนะ คือบอกหมอน
อยู่ในสวรรค์หาอ้าวเขา จุ่มหนึ่งหาหกหมากกู ก็คือมันมีอยู่บางใหม่ เดี๋ยวนี้หันบ่มี
มันฮออย่างเนาะ
แล้วเขาก็จะบักนะฮะ
มันเป็นที่หอเนาะ
เปิดปลาขอก็เปิดปลาดุกค่ะเปิดปลาขอเกิดปลาดุก ปลาดุกมันอยากมัน
อืม มันก็ใช้ไม่กระดูกแบบนี้ แต่กระดูกขันให้
บุตรพันบนเป็นรักขึ้น
แต่ก็ไม่เหนียวแล้ว
มันถึง
ครับทำกิ่งมันก็กิน
ข้าว
เสียงแสบ
อืม คือประเด็นบะเหลืองให้เบอร์ต้า อย่างเพียว
หลังซ้ำหนังไปเลย ดอกดินใหม่นะ เอาคุดกิโลก่อน เอาเกลือก่อน
เอาแม่ไม่รอวะ
ลองของเหรอ
โต้
ได้เลย ทุกโต๊ะวะ
มันก็โต ปลามันก็มีโตแล้ว
แล้วกลัวมันเล่นหมดคือ
แค่คนเดินบึ้ดเหรอ
ตัวทะลุไม่ชมบ่หรอ
มาตายมาเป็นโต้ โทรศัพท์ไปเป็น
บ่มีโทรศัพท์ บ่มีผู้ไว้ มีควรสิได้กี่หรอ
จะขุดก่อนเพราะน่ะ ก็เราดินใหม่ฮะจะเก็บก่อนเหรอ
ที่เราโกบ่มีมาสตายเลยเนาะ แต่เมื่อมีนี่เนาะ
หมดเหรอ
ยังอ่ะ
เดี๋ยวโคกหมด
เราไปผลิตเก้าหน่อย เราไปผลิตเราเรื่องหนึ่ง
แล้วก็จะรับเมื่อนะ กินหัวปลาขอ
ปล่อยกระป๋องน้ำมันหน่อยขึ้น
เป็นหน่อยที่ใส่ปลาคอหนาวแต่น้องดิ
อืม
ปลาคอเจ้าบ่ได้หนาว
อืม
ของแสบเลยนะตัวเล็กหน่อย กูจนใจกูจนใจเป็ดฮะ จะปลุกจะนะอะไรได้
เออมันเป็น กินเลย
ถ้ากินตีนไก่หากาต้องซื้อทีละอยู่อีก
อืม
อีกแม่งของแสบแล้วก็ไปให้เด็กน้อยกิน เขาเริ่มเขาหูแล้วตะกี้ฮะคือคนตัวใดเนาะ
เริ่มบอลเนี่ย
วันใหญ่แล้วก็
เริ่มบอลแหนม อีกอย่างที่กินไก่เนี่ยว่ากูเป็นคนกิน
เขาแล้วนี่
แล้ว เดินเดิน
นอกจากคิดเพิ่งว่าบอกบัวแล้วก็มากินอันกินหื่นเขากัน
อืม
กูต้องกิน
เนาะ ยังเปิดนะ
คือช่วยชุดปิดปุดเลยปะ
เช็คนะ เออเปิดมา
จะมาที่
ไม่เปิดเลยเด้
ไก่ว่าคือมาที่
เนาะ
เบิ้งมาที่เหรอ
แปดแล้ว
เอาเบิ้งมันเบิ้ง
แปด
เอาแล้วแบบ
เอาเขาก็อยู่ว่า
มีปิดเดี๋ยวเธอจะกินทันวันสุดไม้ทัน
ต้องเติม
เอาได้ของทานเลย
จะรีบเปิดกูดอยให้ปิดเปิดอยู่ เป็นหนีไม่ได้2 นาที เป็นยังไง
ติดตาแต่ก็เก้าขอแก่
ตอนนี้ก็เริ่มอิ่มแล้วเนาะ อาจจะลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ในช่องดรีมดนคนบ้านนาหน่อยเด้อ สำหรับนี่ผมยังไลคลิปหน้าพบกันใหม่
ยาย
บ๊ายบาย